เออคนขาไม่ดีก็เดินค่อยๆเดินไป
ตอนนี้อยู่ที่ วัดถ้ำเขาชะอาง มาเที่ยวที่ อำเภอด่านมะขามเตี้ย กาญจนบุรี จุดไหว้จุดที่หนึ่งพอดีมาถึงที่เช้า เช้าเกินไป ทาง เจ้าหน้าที่วัดเพิ่งจะเปิดร้านเปิดรวงตั้งผงตั้งแผง จุดโชคดี จุดที่หนึ่ง เป็นจุดไหว้จุดแรก จุดไหว้จุดแรกอยู่ตรงจุดนี้ แล้วก็ มี จุดที่สองทางวัดเขาจะทำเป็น ทางเดินแล้วก็มีป้ายบอกทาง
แล้วถูกเทพไปไหน อยู่ข้างล่าง ไม่เปิด ยังไม่เปิดไม่เป็นไร
เป็นจุดที่สองจุดที่เขา ผูกผ้าแดงกัน นี่คือจุด หลักก็ เขามาไหว้ เขาก็จะเอาหน้าผากไปแตะตรงกระบอง
ก็เอาที่มันเป็นแง่งเยอะๆแต่อย่างเงี้ยอัจฉริยะนะลุงต้องดูแง่งตรงนี้เนี่ยดูดิ ที่มี ที่ถามป้าไป ดูหัวว่าแม่
เป็นจุดที่เรียกว่าอากง ตรงนี้
เปลี่ยนแนวเลยป้า เอาลุงอยู่แล้ว อันไหนอ่ะ เออเอ๊ะสามทีแล้วนะหยุด เนี่ยเปลี่ยนแนวอีก
อะไรอ่ะ
เออ เอาลุงก็จะไปเสียบให้สิ ไม่เหรียญ เงินแม่เลยป่ะ
อ๋อเหรียญเสียบ ยังไง
3 ปีแล้วนะ4 ปีแล้วนะ
ไม่อยู่ใน
ใครเป็นคนนำร่องเนี่ย
ทำไงนะ เอาเหรียญวาง
นี่ได้แล้ว ไปได้แล้ว ได้แล้ว เออ อันนั้นไม่
ทีนี้ก็จะเป็นหลังอากงออกมาก็จะเป็นทางลอด
นี่ไง
ออกมานี่ถ้าย้อนเข้าไปข้างหลังก็
ตัวนี้มันของเขาฮะ ค่ะ เยี่ยมมาก
ก็เป็นเวสสุวรรณน้อย จุดที่สี่ ฉีเทียนน้อย ประธานทรัพย์
เขียนดิ ตุ้มเลยนะ หยอดตังไปดังตุ้มตุ้ม